เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมอย่างน้อยๆก็กดติดตามให้ก็ยังดีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมานะครับผม เอากล้องนะครับผม Westhunter นะครับกับ กล้อง Marcool Optic นะครับมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับถามเข้ามาเยอะนะครับผมว่า เราจะเล่น Marcool หรือว่าจะเล่นของ Westhunter ดีนะครับผมตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะครับผม คุณภาพนะครับตัวไหนโอเคกว่ากันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมก็จะเป็น Marcool Optic นะครับ 4-16 คูณ 44 FFP นะครับผมตัวนี้จะเป็น SF FFP นะครับผม รุ่นนี้นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของเส้นเลนขยายตามซูมนะครับ แล้วก็ Westhunter นะครับจะเป็นในส่วนของ HD นะครับชื่อเขาขึ้นชื่อเลยนะครับคำว่า HD นะครับคือระดับความชัดของเลนส์นะครับผม HD 4-16 นะครับผมคูณ 44 SF FFP ตัวนี้ก็เส้นเลนขยายตามซูมเหมือนกันนะครับผม อย่างแรกเลยที่ต่างนะครับ Marcool Optic นะครับราคาจะอยู่ที่ 2,850 บาทรวมจัดส่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ Westhunter นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมอ่ะ เห็นได้ชัดนะครับราคาที่แตกต่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Marcool ก่อนนะครับผม อันดับแรกนะครับของแถมนะครับ ฝากระดกหัวท้ายเหมือนกันนะครับผม ของแถมจะเหมือนกันนะครับ ผ้าเช็ดเลนแถมให้นะครับ Westhunter ก็แถมให้เหมือนกันนะครับผมประแจ L แถมให้ Westhunter ก็แถมให้เหมือนกันนะครับวงล้อปรับหลามีเหมือนกันนะครับแต่จะแตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ ของ Westhunter จะเป็นวงกลมนะครับแล้วของMarcool นะครับจะเป็นในส่วนของ รูปหอยนะครับผมตัวนี้นะครับ เอกสารคู่มือการใช้งานเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวปรับ set zero เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวปรับหลาก็ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแตกต่าง นะครับผมความแตกต่างจะอยู่ที่กล้องนะครับผมจะบอกให้นะครับ นี่นะครับหน้าเลนส์นะครับผม ตัวนี้นะครับ ไม่มีวงแหวนนะครับหน้าเลนส์ของเขาไม่มีวงแหวนนะครับแต่หน้าเลนส์เท่ากันนะครับผมท่อก็ท่อเหมือนกันนะครับ ท่อ30 มิลเหมือนกันนะครับผม การปรับหลาก็เหมือนกันนะครับแต่โลโก้ตัวนี้จะใช้สีเงินนะครับผม แต่ของ Westhunter เขาจะใช้ สีทองนะครับผมออกสีทองทองนะครับ ด้านบนนะครับผม ของ Marcool Optic นะครับจะใช้ แบบธรรมดานะครับแล้วดูของ Westhunter นะครับ Westhunter จะมีวงแหวนให้นะครับนี่นะครับ เขาจะเขียนว่า up นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับก็แจ้งเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็ความละเอียดของ Westhunter จะดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็นะครับผมด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จะหยิบย่อยมากกว่านะครับผมแล้วก็ของ Westhunter จะจับนะครับกระชับมือกว่านะครับผมสำหรับ Marcool Optic นะครับ ด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวผมให้ชมนะครับ ด้านหลังมาดูกันว่าเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะครับ ดูความแตกต่างนะครับนี่นะครับ งานนะครับ ของ Westhunter จะละเอียดกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับกันน้ำเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีเลขล็อต serial บอกนะครับ นี่นะครับแต่ตัวนี้จะมีเฉพาะเลขล็อตบอกนะครับตัวนี้จะเป็น Westhunter นะครับ Optic นะครับผมนี่นะครับ จะแจ้งรุ่นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ มีหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเลนส์กันนะครับผมตัวเลนส์ของ Westhunter นะครับดูความใสของเขานะครับ ดูความใสของเขานะครับ นี่นะครับของ Westhunter ใสมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ชัดแจ๋วนะครับเส้นเล็งมิล dot นะครับ ใส่รายละเอียดเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของ Marcool กันนะครับ ของ Marcool นะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพนะครับผม ก็ Westhunter ก็ใสกว่านะครับ นี่นะครับผม รายละเอียดก็จะน้อยกว่า Westhunter นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ หลายท่านแปลกใจนะครับแล้วก็ถามเข้ามานะครับ ว่า ตัวไหนดีกว่ากันนะครับผม ก็วันนี้ผมมาไขข้อข้องใจให้แล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของราคานะครับผม ราคาของ Marcool นะครับ หากใครนะครับมีงบไม่ถึง 3,000 นะครับ ผมก็แนะนำให้เล่น Marcool Optic เลยนะครับผม 2,850 บาทรวมจัดส่งนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ต้องการอัปเดตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มีประมาณ 3,000 ไปปลายๆ3,000 กลางๆนะครับ ก็เล่นของ Westhunter เลยนะครับผม 3,500 บาทรวมจัดส่งนะครับผมของแถมเหมือนกันนะครับผมแต่คุณภาพแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม ก็ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผมใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ติดตั้งแต่ปืนบีบีกันนะครับ ลูกกดนะครับผมเบอร์1ปืนอารมณ์เบอร์1เบอร์2นะครับผม ติดได้หมดนะครับผมทนแรง recoil นะครับผมใกล้เคียงกันนะครับ แต่ Westhunter จะดีกว่านิดๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ หากท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับวันนี้ก็รีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ